ห้องครับห้องคำสาป
อ๋อ ห้องคำสาปห้องนี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ดีแล้วเป็นห้องคนอยู่ได้แล้วอะไรประมาณ
พี่เคยนอนคืนเดียวตื่นมาคอแห้งเหมือนขาดน้ำ7 วันไหม ในห้องนี้เลย
มันเคิร์ด มันทุกอย่างมันเข้ามาแล้วมันแห้งหมดเลยเหรอวะ
ฝุ่นมันเยอะมากพี่เหมือนพี่กินฝุ่นทั้งคืนเลยห้องนี้
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
มันทำเหี้ยอะไรล่ะ
เขาไล่กันแล้ว ไม่
ไป
มึงมาทำไมเนี่ย
เอามา
ยูทูบไปไม่รอดแล้วผมต้องการบ้าน
อ๋อไปเกมต้องการบ้านนะ เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงพิเศษ กับช่วงแขกมาเยี่ยมบ้านโว้ว
ได้คลิปแล้วเหลา
โอ้โหเบเกตมาเยี่ยมบ้านบูมทำไงอะแอคโปใส่มันไหม
เอามือเดียว ดูหมอปลาไหมตกปลาไหม
ตกปลา
หลังบ้านมีปลาอยู่
เฮ้ย
ป้าหลังบ้านเลย
เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับก็อย่างที่รู้กันนะครับนี่คือน้องเบรเกต
ฮัลโหล
ชื่อเล่นมึงชื่ออะไรนะยู
ชื่ออยู่
โซด ติดสายโซด
ตีสิสาดุด
ขอเป็นแซดแล้วกันได้ไหมขอเติมช่องว่างเพิ่มอีกนิดได้ไหมแซดโอเคครับก็สำหรับเบเกตเนี่ยเคยมาเยี่ยมบ้านเราเนี่ยประมาณ5ปีที่แล้วไหม
น่าจะ5 ปีที่แล้ว
น่าจะ 5ปีที่แล้วนะครับ ตอนที่ยังเป็นเจ้าของเก่าอยู่นะครับซึ่งเบเกตนี่ประทับใจมากใช่ไหมเรียกว่าประทับใจมากกับการมาเยี่ยมบ้านนี้เอ้ยแต่ว่าบ้านนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมเป็นไงสัมภาษณ์
ระดับประทับใจ โอ้ย เยอะ
โคตรเยอะเลยพี่ใช่ไหม
ดีขึ้นเยอะกว่าเดิมเยอะ
เพราะแต่ก่อนไม่มีแบบนี้นะครับแต่ก่อนมันไม่มีสวนไม่มีน้ำตก
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไม่มี
มีแต่เศษขยะไอ้สัส
<laughs> เอ้ย
มีแต่จุลศิษย์ปาร์คไอ้เหี้ย
เปิดมามีนกออกฝูงหนึ่งเป็นไงเราดูสถาปัตยกรรมของบ้านพี่นี่รู้สึกเป็นไง
เออ
เฮ้ยมีหลอดไฟตรงนี้ด้วย
มีหลอดไฟเลยดู นี่คือ ออกแบบมาจากอิตาลีเลยนะเสาเนี่ย
ไม่เชื่อ
<laughs> ไม่เชื่อ สถาปัตย์ของ
ตอนมึงมาครั้งแรกอะมันไม่เอียงขนาดนี้ อันนี้ออกแบบมาให้ทุกๆ1 ปีเอียง
<laughs>
ครบ10 ปีแม่งถล่มไม่ใช่ลงไปตี
เบเกมึงลองมายืนด้านข้างมาดิ พี่ได้บอกมันออกแบบมาจากสถาปัตย์ของอิตาลีเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมดูนะ
มันเอียงขนาดนี้เลย
มันเอียงขนาดนี้ได้ยังไงวะเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะฮะนี่นะครับ
มันต้องมองมุมของมัน
โอ้โห ใช่เนี่ยถ้าอยากจะรู้ว่าเอียงขนาดไหนต้องดูเสาอันนี้นะฮะเนี่ยเสาคานเนี่ยมันค่อยๆตามลงรถมานะคุณผู้ชมครับก็จะตีไม้บรรทัดก็จะแบบประมาณ5องศานะตอนนี้เฮ้ยตอนนี้มีรถเสกนะรถเสกเห็นไหมรถเสกนี่
รถ GM
รถ GM รถเสก
รถสองคัน
เป็นไงชีวิตมีความก้าวหน้าจะถามว่าเดี๋ยวก็ขายละ <laughs> ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีไปเยี่ยมในบ้านกันดีกว่าเบเกน
หนี้สิน
Let's go เอาละครับก็วันนี้ครับอยู่กับน้องยูหรือว่าน้องเบเกตนั่นเอง
เอาถือไว้
ซึ่งหลายๆคนเนี่ย
มีอะไรไม่ว่าถือไว้
น่าจะไม่เคยเห็นน้องบ่อยครั้งมากนะซึ่งโอ้โหบูมนี่เรา
ถือเหยื่อด้วย
ปกติเนี่ย โคตรเชียร์เลย เอ้ยก็ปกตินะเบเกตอยู่ที่จังหวัดอะไรนะ
อยู่ชลบุรีพี่
ชลบุรีนะครับแต่ว่าแต่หลายคนเนี่ยโอ้วาดฝันว่าชลบุรีอยู่ตรงทะเลใช่ไหมชลบุรีก็ต้องมีทะเลแต่ว่าแล้วบ้านเบเกตมันอยู่ตรงไหน
อยู่เป็นเขา
อยู่บนเขา
แม่ขับรถขึ้นเนินไหน
ไอ้เหี้ยผมจำได้เลยต้องขับจากเมืองชลบุรีเข้าไปบ้านมันประมาณชั่วโมงนึงเกือบชั่วโมง
เกือบเกือบ เกือบเกือบ
แล้วเบเกตมียานพาหนะคือจักรยานแมน <laughs> ในการปั่นเอาไว้สั่งข้าวแล้วก็รับข้าวแล้วก็แถวนั้นมีแกร็บไหมมีแกร็บไหม
มีพี่มี
วิ่งถึงกี่ทุ่ม
วิ่งถึงแค่4 ทุ่มแล้วก็ไม่มีอีกแล้ว
แล้วร้านน้อยด้วยใช่ไหม
ร้านน้อยชิบหายเลย
<laughs> โอ้แย่แล้ว
ย้ายบ้านไหม
เซเว่นมีเซเว่นไหมมีเซเว่น
เซเว่นก็มีพี่
ไกลไหม
2 กิโล
เซเว่น2 กิโล
ไปกับ4 โลเอง
ไปกับ4 กิโลปั่นจักรยานก็เพลินอยู่นะแต่ถ้าปั่นตอนแดดร้อนๆแบบนี้เนี่ยก็น่าจะตายอยู่เบเกตแล้วเรามาทำไมเนี่ยคือกะจะมาอยู่บ้านนี้แล้วเลย
ใช่ YouTube ไปไม่รอดแล้วพี่
ไปไม่รอดขาดไอ้ซีดอีกคนหนึ่งครบวงเลยนะ จริงๆคือเบเกตจะเข้ามากรุงเทพเพราะว่าแบบแวะเข้ามาทำธุระใช่ไหมก็เลยแวะเข้ามาบ้านนะครับนานๆทีได้เจอน้องอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยแบบเติบโตไปเยอะนะครับแต่ก่อนนั้นเบเกตอย่างที่บอกครับแบบผอมเหมือนบรูคเลย นะผอมเหมือนบรูค
หลุดทหารแล้ว
เหมือนแบบ แบบลมพัดก็ปลิวอะไรประมาณนี้นะครับส่วนบูมก็จะเป็นคนที่แบบ super fat super อ้วนแล้วก็กินทุกอย่างคอนเซปต์ของบูมตอนนั้นนี่คือแค่มันทำเหี้ยอะไรเรื่องหุ่นเนี่ยสุดท้ายคนเราก็ตายเว้ยไอ้บูมมันจะมีคอนเซปต์อย่างนั้นสุดท้ายคนเราก็ตายกูขอกินให้มีความสุขก่อนเถอะวะ
ตัวใหญ่สุดอะ เหี้ยแม่งเกือบตายกูลดเลยเหี้ย
<laughs> เกือบตายแล้วลดเลยเอ๊ะสมัยเบเกตมานี่มาแบบสภาพบ้านแบบไหนนะ
สภาพบ้านมีแต่ขยะพี่
ไม่ใช่เอ๊ะ
มีแต่เศษไม้เศษอะไรเต็มเลย
เอ็งมาตอนโต๊ะใหญ่ปะ
โต๊ะใหญ่ใช่
โต๊ะกินข้าวใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ใช่โต๊ะใหญ่แล้วก็เก้าอี้ไม้
แล้วก็เก้าอี้ไม้แล้วก็แบบ
ไม่ยังมีหมอไม่มีหมาฮัสกี้ใช่ไหม
มีหมาปะมาตอนมีหมาปะ
มี
มี
สภาพมันช่วงพีค้เลยเหี้ย
โอ ได้มาช่วงพีคเลยนี่หว่า ลูกฮัสกี้มีลูกหมายังตอนนั้น
ผมมาตอนมีแค่นักกี้สองตัวแล้วผมจำไม่ผิด
อ่ะแสดงว่าช่วงเราช่วงเหี้ยสุดช่วงเราแม่งช่วงฮัสกี้มีหมามีลูก
อ๋อ โอ้ยแต่
ช่วงพี่ลูกบาดสุดแล้วไอ้เหี้ย
ซึ่งสมัยก่อนนะบ้านตอนที่เบเกตมานะมันข้างล่างมันจะเป็นห้องบูมจะเป็นห้องอะไรนะห้องคาราโอเกะ
ใช่
มันจะมีโซฟาบูมนอนกับโซฟาแล้วก็น้ำแอร์รั่วๆนะครับแล้วก็มีแบบเสียงอะไรแปลกๆตัวอะไรแปลกๆวิ่งมีงูในบ้านเลยด้วยนะ
What the fuck
มีงู
เบเกต เบเกตมาตอนนั้นนอนห้องไหนนะห้องหลัง
ผมนอนห้องนู้น
<laughs> ห้องที่อยู่ในนู่นอีกที
แม่ง นอนห้องที่เหี้ยที่สุดเลยไอ้เหี้ย
<laughs> เอ๊ะ
ห้องคำสาป
ตอนนั้นข้างหลังบ้านยังเน่าอยู่ปะ
เน่าดีข้างหลังบ้าน
เน่า
เน่าใช่ไหมข้างหลังบ้านนู้น
เรา หลังบ้านเรามีหลังคาอยู่เลย
อ๋อข้างหลังบ้านเราเคลียร์ที่หลังเลยด้วยว่ะ
เออไอ้เหี้ย
เอ้ยแต่ตอนนี้มันบ้านมันเอียงขึ้นนะตอนนี้เอาลองเอาขาขึ้นเก้าอี้ดิ ขาเอานั่งขัดสมาธิบนเก้าอี้
ได้ดูเลยนะ
เออ
<laughs> <laughs> เอาละครับก็วันนี้ครับเราก็มีแขกพิเศษอย่างน้องเบเกตมาเยี่ยมเราจะต้องทำอะไรกันดีนะ อันนี้คือแมวประจำบ้านนี้เบเกตแมวจร นั่นแหละ ไม่มีค่าหรอก <laughs> วันๆจะทำได้ไล่กัดชาวบ้านก็ร้องเสียงดัง
ออกไม่เป็นด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ กูไปแล้ว
ไปขุดไปขุดลงไปขุด
<laughs> อ๋อที่ระบายอารมณ์ <laughs> ระบายอารมณ์สุดๆส่วนนี้เป็นกระต่ายเบเกต
เงี้ยนี่ก็กินทั้งวันเลย
ผมเห็นนั่งกินตั้งแต่ตอนเข้ามายังไม่หยุดกิน
มันกินทั้งวันอ่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งสมมติไม่ได้เจอคนนานใช่ไหมมันเจอคนแล้วมันจะวิ่งแบบกงขยับเลยแบบตุ้มตำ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 เลย
What the fuck
กระต่ายกินเลือด นายเองก็มีจิตใจที่รักสัตว์เหมือนกันนี่ครับหัวแม่ง
ไม่จริง ห้องคำสาป
อ๋อ ห้องน้ำสาวห้องนี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ดีแล้วเป็นห้องคนอยู่ได้แล้วอะไรประมาณ
พี่เคยนอนคืนเดียวตื่นมาคอแห้งเหมือนขาดน้ำ7 วันไหม ในห้องนี้เลย
มันเคิร์ด มันทุกอย่างมันเข้ามาแล้วมันแห้งหมดเลยเหรอวะ
ฝุ่นมันเยอะมากพี่เหมือนพี่กินฝุ่นทั้งคืนเลยห้องนี้
โอ้นี่ดูหลังบ้านดูหลังบ้านเป็นไงสะอาดไหมเอ้ยเดินได้แล้วเป็นไงสะอาดนี่
เฮ้ย
เป็นไงกูบอกแล้วว่าตอนเนี้ยมันอัปเกรดเดเกต
ความแตกต่าง
ไปเราไปตกปลากันดีกว่านี่เอาล่ะ Welcome to the jungle เบเกตสภาพบ้านของเรามีหลาย biome นะมึงต้องเข้าใจนะตอนนี้เป็น biome หินแล้วข้างหลังเป็น biome กล้วย
แล้วก็มีใบอมปลาด้วย
มี biome ปลาอยู่นี่
ตกเลย
โอเค
รอดูจังหวะดีๆมันก็จะได้
ครับ
เฮ้ยโอ้พ่อแกทำระบบกองใหม่
ตัว
เฮ้ย
โอ้
เวียวตะรุดเวียวตะรุด
เฮียนี่มึง โอ้นั่นคือเหยื่ออะมันจะกินโดนมึงไหมเนี่ย อูแล้วนั่นอะไรวะเนี่ย
ไข่หอยป่ะ
ไข่หอยมันใหญ่ขนาดนี้เลย
ไม่ต้องตกแล้วเอาอาหารเลย
เอ้า
ไม่ต้องตกแล้วไปเกีย
กินไปเลย
ตกเลยปลาบอนี้กูห่วง
มึงบอกมึงห่วงมึงก็พามาตก ไม่ขอสักตัวเลยโอ้ยตัวใหญ่ไปไหนแล้วบูม
ตัวใหญ่รู้แล้วแหนบอยู่
อ๋ออยู่รูนู่นเอ๊ะแล้วตัวใหญ่อีกตัวนึงไง
ตายไปแล้ว
อ๋อตัวใหญ่อีกตัวนึงตายไปแล้ว
What's happening?
มันน่าจะกัดกัน คือตอน
พอไม่ใช่พ่อถ่ายน้ำแล้วลืมเอามันออก
อ๋อถ่ายน้ำแล้วลืมเอาออก
เออ
ก็เลย
เดี๋ยวมาอีกทีก็แห้งตายไป
เหี้ยโคตรซวยเลย คือตอนเนี้ยไอ้บ่อหลังบ้านเรามันมีอะไรมาอยู่ด้วยเพียบเลยนะฮะก็คือบางวันนะผมเห็นหมามันเห่าห้องตรงเนี้ยก็คือมันจะมีตัวเหี้ยเดินมานะครับรอกินปลาอยู่นี่ แต่ว่าบางวันคือมันลงไปแล้วมันขึ้นไม่ได้ก็เลยมันก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเข็ดมั้งก็เลยหายไปละนะครับแล้วก็จะมีพวกบรรดาหอยนะมาอยู่อาศัยไม่รู้กระดึบกระดึบไปจากไหนนะบูมนะก็คือมันกระดึบมานะครับแล้วก็ คุณผู้ชมเห็นนะฮะจำศีลอยู่นะครับ หอยมีขานะคุณผู้ชมมันเดินได้มันดีดตัวเองได้ด้วยนะหอยพวกเนี้ยเอาละเบเกตวันนี้เราจะทำคลิป <laughs> เบเกตกินอะไร
ไม่มีคอนเทนต์เลย
<laughs> โคตรหมดคอนเทนต์เลยบูมคิดยังไงกับการที่เราปิด YouTube กันนะบูม
ลองปิดดูดิ
<laughs> แค่คิดก็ไม่มีข้าวกินเลย เพราะฉะนั้น กินอะไรอ่ะอันนั้นอะไรอ่ะ
ข้าวผัด
อันนี้ก็ข้าวผัด
ข้าวผัดโบราณปะ
ข้าวผัดโบราณกับไข่ดาว
โอ้ เฮ้ยหลายคนไม่รู้นะว่าข้าวผัดโบราณคืออะไรวันนี้พี่เพิ่งรู้เลยข้าวผัดโบราณคือข้าวผัดที่ใส่ซีอิ๊วดำเข้าไปนิดนึงให้ข้าวเป็นสีดำๆลองเปิดดูดิ เราดูดิ อันนี้คือข้าวผัดโบราณคุณผู้ชม
รู้สึกแปลกใหม่เหลือเกิน
ก็คือเนี่ยสีเม็ดข้าวเป็นสีซีอิ๊วดำ นะแต่ถ้าเป็นข้าวผัดปัจจุบันคือมันก็จะผัดข้าวจะออกมาขาวๆเม็ดแห้งๆนิดนึง
เนี่ย แต่ผัดแค่ไข่
ใช่อร่อยไหมช้อนทองกูมีช้อนทองเลยตีบวก10มาเลย
ตอนแรกกูว่านึกว่าสะท้อนแสงไอ้เหี้ยแค่ย้อนทอง
ทำไมต้องเป็นยองโต
ช้อนทองตีบวก10เลย เป็นไงวะบ้านเรากินกับข้าวพร้อมช้อนทองนะ โอ้
ดูหรูหราใช่ไหมต้องลองเป็นสีเงินแน่ๆเลยผมว่า
ใช่ไหม
ไอ้
เคลือบมาแล้ว
สารตะกัว
ไม่มี
ยังกินธรรมดาก่อน
โอ้โหเหี้ยไลฟ์โค้ช
อร่อยรสชาติเหมือนข้าวผัดเลยอะ
เป็นไง
มันก็ข้าวผัดที่มีความ
เฮ้ยมันอร่อยกว่าชลบุรีดิไม่อร่อยกว่าเหรอ
ไม่อร่อยกว่า มันมีรสชาติของซีอิ๊วด้วยหน่อย
โอ้รีวิวอาหาร เฮ้ยโอ
แต่ว่า
้
หนักมือชิบหาย
ยกเหนือหัวดิ
ตายตาย มันก็คือเอ็ดลงเลย
ลองทุ่มน้ำหนักดูไหม
ทุ่มใส่พื้นเนี่ยเลย
แตก
กูจะลดอายุขัยไปอีก2 ปีนะกูบอกให้ก่อนบ้านหลังเนี้ย
ทุ่มใส่เสาบ้านกูดิ โอ้
ใช่ใช่
โห
ใช่
ตรงแมน
นี่มันเบรกเกตล่างก๊อต
แต่ว่า แต่เอาขึ้นสูงไม่ได้ไม่เห็นลุน
ตรงแมนยังไม่อะไรหลุด
จริง กลับยัง
ฮะ
กลับยัง
ไล่เร็ว
กลับยัง
ยัง
ยังไม่กลับอ่ะนอนไหนเนี่ยนอนได้ยินไหม
เออนู่น
นอนโน่นเราไม่ได้ไปหาบ้านเบรกเกตบ้างเลยนะช่วงนี้ไม่ได้ไปทะเลเลยบูม
พี่จะมาเขาขึ้นเขาพี่
เฮ้ยก็ได้ไงขึ้นเขาไปหาน้องแล้วก็ไปทะเล
ผ่านทะเล ได้อยู่
แม่งที่ข่าวสึนามิจะเข้าอยู่
ฮะ มันทุ่นสึนามิหายไปอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ จะว่าไปเนี่ยเราก็รู้จักกันมานานแล้วนะ
ครับพี่
เบเกตรู้จักกันมาได้กี่ปีแล้วนะ
ผมว่า8 ปี
พวกเรานี่8 ปีแล้วเหรอ
เพราะผมรู้จักพี่บูมประมาณ10 กว่าปี
เชื่อเอ้ยอ๋อเบเกตเจอพี่ใน TS ใช่ป่ะโปรแกรมทีมสปีกตั้งแต่สมัยพี่อยู่จีนปะวะ
ใช่ใช่ ใช่แต่สมัยพี่ยังสกายจีนอยู่
อ๋อ โอ้สมัยนั้นกูโดน caster หลายคนลุมนินทาแล้วก็จำได้เลย
<laughs>
แล้วเบเกตก็บอกโอ้มีคนด่าพี่หลายคนเลยพี่
เกือบว่าอื้อฉาวเลยตอนนั้น
โอ้ ทำไมเกิดเป็น SkizzTV แล้วแบบคือทำไมต้องโดนนินทาใช่ไหม
ไม่ว่าจะผิดอะไรก็โยนให้ SkizzTV ได้เลย
โดนขี้กูอ่ะโอ้หลังจากนั้นเราก็รู้จักกันมาท่ามกลางความแอคโปร <laughs> แล้วแบบเพื่อนในชีวิตจริงเบเกตมีไหมแบบเพื่อนในโรงเรียนนี้ไม่ค่อยมีใช่ไหม
เพื่อนในโรงเรียนนี้ไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้เจอหน้า
โอ้เฮ้ยนี่ก็เฮ้ยเป็นเรื่องที่คุยได้นะก็คือแบบคนสมัยนี้ใช่ไหมเด็กสมัยเนี้ยบางทีแบบผิดหวังกับเพื่อนในโรงเรียนไง อย่างรุ่นผมเนี่ยก็มีนะแบบเด็กบางคนที่แบบเป็นเด็กที่แบบโดนเพื่อนในห้องรังแกบ่อยๆอย่างเงี้ยถูกป่ะเพื่อนแม่งเหี้ยก็จะว่าแบบเด็กทุกคนมันไม่ได้น่ารักทุกคนอ่ะในโรงเรียนมัธยมนะครับใครที่อายุประมาณ 20-30 เริ่มมีลูกแล้วเนี่ยต้องเรียนรู้แล้วนะว่าแบบเด็กทุกคนพ่อแม่ของเด็กทุกคนในโรงเรียนแม่งไม่ได้เป็นแบบคนดีทุกคนเว้ยเพราะฉะนั้นต้องดูลูกหลานดีๆถูกป่ะจริงๆนะครับแบบเราเคยโดนแบบโดนแกล้งไหมมีบ้าง
มีโดนแกล้งแล้วก็มีทั้งไปแกล้งเขา
แบบแกล้งโดนดินทาอย่างเงี้ยในห้องเรียนพวกเด็กเหี้ยเนาะเนี่ยมันจะเป็นประเภทเนี้ยที่รังแกไปเกต
ใช่ใช่
<laughs> ประเภทนี้
ร่างกายใหญ่ๆอย่างเงี้ย
<laughs> เดินมาสวัสดีแล้วก็ไม่สวัสดีให้ว่าไงเพื่อนเดินมาตบหู
เดินมาก็อีเวน
เราก็รู้จักกันมาจากโลกออนไลน์นะสุดท้ายก็คือแบบเราก็มาเจอกันในชีวิตจริงอยู่ดีใช่ไหมบูมว่าเด็กอย่างที่พี่บอกนะ topic ก็คือแบบเด็กสมัยนี้โดนรังแกเยอะแล้วก็บางคนก็เจอกันในโลกออนไลน์เยอะอย่างเงี้ยสุดท้ายคือคนที่เจอในออนไลน์บางทีมันก็แบบดีกว่าเพื่อนในชีวิตจริงที่เดินเจอในห้องเงี้ยเยอะแยะนะครับเพราะว่าแบบสุดท้ายคือเพื่อนอ่ะสุดท้ายมันก็แยกย้ายอยู่เฉพาะคนที่แบบมันสำคัญจริงๆใช่ไหมครับ
พอโตขึ้นก็คัดเพื่อน
ก็เหมือนกับสมัยประถมอ่ะที่จะจากลานะสมมติแบบจบประถมจะไปต่อมัธยมชอบเซ็นเสื้อเคยเห็นไหมจะมีสมุดอะไรสมุด friendship บูมทันไหม
ฮะเปิดไม่ทันนะ
สมุดเป็นชิปไปเขียนยาวเป็น
สมุด friendship
อันใหญ่ๆ
แล้วก็พอตอนช่วงมต้นก็จะติดสติกเกอร์
มอต้นจะติดสติ๊กเกอร์แล้วก็เขียนเสื้อ
กูเผาทิ้งทุกที
<laughs> นี่มันโลกที่มา
กูไม่เคยมีความทรงจำดีๆเหี้ยกับพวกมึงเลย มีไม่กี่คนของกูดีแค่มต้นไป
โอ
โอ้มปลายนี่กูเผาทิ้งเลยมปลายอยู่ในถังขยะ
้ เหี้ยแบบนั่นแหละครับก็เลยแบบ เด็กสมัยนี้ก็เลยแบบเจอเพื่อนในโลกอินเทอร์เน็ตค่อนข้างเยอะบางคนก็มาจากการเล่นเกมใช่ไหมบางคนก็เจอกันใน Discord บางคนก็แบบเจอกันแบบยังไงอะมันไม่
กลุ่มเล็กๆกลุ่มเกมเล็กๆกลุ่มเฟซกลุ่มอะไร
ใช้ MSN อะ กลุ่มเกมนะครับกลุ่ม Discord กลุ่มนู่นกลุ่มนี่นะฮะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยจะติดต่อกันมันต้องใช้ MSN เว้ยนั่นคือแบบใช้เป็น M ใช้ Hi5 ซึ่งแม่ง
เก่า
ไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตทุกบ้านนะคุณผู้ชมเข้าใจป่ะสื่อจะสื่อให้แบบสุดท้ายแล้วแบบเพื่อนที่ดีมันไม่ได้แปลว่าเป็นเพื่อนที่แบบอยู่โรงเรียนเดียวกันหรือว่าอยู่ห้องเดียวกันอะไรเงี้ยก็ทางนั้นอาจจะเป็นเพื่อนที่แบบแค่รู้จักไงแต่สุดท้ายแล้วคือแบบในห้องเรา50 40 50คนมันจะเหลือไม่กี่คนหรอกที่เป็นแบบเพื่อนตายเราจริงๆอะไรประมาณนั้นนะครับ
มต้นกูมีอยู่3 คนเอง
พอต้นมี3คนเหรอ
ที่ยังคบอยู่ตอนนี้
อ๋อ
มปลายไม่มีทุกคนเลย
มปลายมีเลยเหรอเพราะบูมทำงานใช่ไหมเพื่อนทำงานเยอะ
มปลายศัตรูเยอะ
อ๋อศัตรูเยอะ ที่เป็นเด็กแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย ด่ากูในเกมหรือเปล่ามึงด่าใครในเกมเปล่าไปเกต
ไม่
ไม่มี
ไม่มีด่ามีแต่เก็บเอาไว้
เก็บเอาไว้เลยวะ แย่เลย
วันหนึ่งเบเกตสบายกับบอกกีตาร์มา ไอ้หนูนั่นสบายกับบอกกีตาร์ทำไม
อามาทุ่ม
แล้วก็บอกเพื่อนรักที่สุดอย่ามาโรงเรียนพรุ่งนี้นะเพื่อน
ในนั้นมีปืนใช่ไหม
ไป
โอเคครับวันนี้นะขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับถือว่าเป็นคลิปง่ายๆที่น้องเขามาเยี่ยมนะครับได้เจอเบเกตในชีวิตจริงนะไม่ได้เจอผมไม่ได้เจอกันมานานละนะครับตั้งแต่คลิปพัทยาปะ
ตั้งแต่ที่ไปตกปลาตอน
ตั้งแต่พัทยา
เออพัทยาใช่
นะครับนะก็ไม่ได้เจอมาตั้งแต่ตรงนั้นนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายจ้า
บาย
นะ